มาครับ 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 ลูหมูครับผม มีมันแพ้ด้วยนะ ลูนี่ซื้อเป็นม้านะครับเนอะแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมาปรุงเองนะครับเนาะ ก็ใช้พริกลาบ <laughs> เอาหยังมากิ๋นแลงของเขานี่แหละครับเนาะสองร้อยห้าสิบกรัม แปดสิบ บาท ค่าจัดส่งเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทครับ สนใจสั่งซื้อทักแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้เลยนะครับเนาะเอาไปเนี่ยลาบเนี่ยซาเนี่ยรูบ้านเฮาอย่างคือซื้อสองกระปุกคุ้มกว่านะเพราะว่ากะจะส่งกึดรอบเดียวเนาะมาเอา ลูนี่แล้วแต่คนมักคนชอบเนอะ บางคนก็ชอบเค็มบางคนก็ชอบเผ็ดบางคนก็ชอบหวาน อย่างของผมเนี่ยชอบหวานๆนะผมเนาะ ใส่พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงลงไป ต้องบอกว่าวันนี้ จดตั้งแต่หัววันเลยครับ มาเอา ถอนครับถอนเนาะ อืม ตะคืนเมาหนักแก่แต่นะครับเนาะ <laughs> เอา มีอย่างพอครับนี่ เดี๋ยวเด้อ ใส่ไปเลยครับ อืม คนใน คนในทอดนะครับเนาะสุมาไพครับผม เสียงยังมาเลยอ่ะ อืม อีแล้ว เสียเวลานะครับเนาะใส่ไปอีกครับ อืม กะคอไหนกับว่าตึงคือแล้วครับนี่ มีกรอบนะครับเนาะ ดก เนี่ยเต็มที่แล้วครับมานี่ ผมมักกลูแบบหวานๆเนาะ น้ำหอมดองครับใส่ไปหมดเลย แล้วก็ บะแก้วนะครับเนาะแล้วก็มันคอมันนะครับมันหงานมันคอมันนะ ไผ่บะมากผมถึงมากนะ ลูหมูครับผม เมนูนี้ก่อนจะกินก็ต้องกรูก่อนนะครับเนาะกู้หลายๆเลยครับเนาะ จ้อนมาต้องครับผม ใจปากเอาครับเนาะ อืม เหมาะ หวานจวกเนาะ ใส่น้ำหอมดองหลายๆนะครับเนาะ คือเกิน หวานเหมาะ อืม เหมาะ กับมันหงาเนี่ยมองใจครับอันนี้มันแพ้นะครับเนาะ พาเจนาในอำเภอนะครับเนาะ ไผ่บะมากผมถึงมากนะครับนี่นะ เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตกับข้าวเหี่ยวน้อยนะครับเนอะ เขานึ่งจำไปอีกครับเนาะ ยอดเนาะ หีบกำปากกำปากอีกนะครับเนาะคือ ขัวหมี่มันกรอบครับเป็นพวกไส้เป็นพวกตับนะครับเนาะ หิมปากบะแดงบ่มีแห้งเกี่ยวเข้าครับ บะแก้วนะครับเนาะ อืม ผ้าเช็ดหน้าในอำเภอครับ เหมาะ ครบใส่ความมีนะมันถึงกรอบแล้วก็หอมนะครับเนาะมันมีขาวครับเมนูนี้ อืม สุดจัดครับ <coughs> พริกแห้งนี่บักกับนะครับเนาะเผ็ดนะครับ <laughs> มาครับ อืม เนาะ อืม หิมปากแดงแหมแล้วเนาะ มาครับ อือ คือ รู้ไหมเจ้าอีกนะครับเย็นมากขนาดเลย รู้เย็นๆมันถึงสดชื่นนะครับนะ อืม ข้าวตองของมักครับนี่ มาครับ แก้คาวเห็นจักกรูน้ำสมุนไพรนะครับเนาะ กรูไอ้ ตั้งเก้าดีๆเนอะ อืม เนาะ สดชื่นขนาดครับ อืม ใบมะกรูดทอด นี่ครับ อืม เหมาะ คือ ไล่การ์ด หิมปากแดง เหมาะ ยอกคนเดียวเป็นกะละมังยังไงนะครับเมนูนี้เนาะเหมาะ แดงไปตึงมือแดงไปตึงหิมปากแล้วครับวันนี้เนาะเหมาะ นี่ฮะ ยอด เหมาะ